น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย อี คน สวัสดีค่ะ วันนี้รถเมล์ก็จะพามาเข้าครัวนะคะ ดูจากครกก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะทำเมนูอะไร ใช่เลยจะทำส้มตำปูปลาร้านะคะ อันดับแรก รถเมล์จะใส่พริกไปประมาณ 5 เม็ดอันนี้เป็นสไตล์รถเมล์นะคะ ชอบเผ็ดชอบน้อย ตามใจเลย แล้วก็ นี่ กระเทียมประมาณสัก ถ้าเผื่อชอบหอมๆก็ใส่เยอะ แล้วก็ตำพร้อมผงนัว นี่เราก็จะ <laughs> ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่มากแซ่บหลายนะจ๊ะ ตำไป โต๊ะสะเทือน แค่เสียงก็อร่อยแล้ว ต่อไปก็ นี่เลยมะเขือเทศ อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปเลย อันนี้มะละกอเราเยอะก็ใส่สัก3ลูก มะกอกค่ะ มีมะกอกด้วย มะกอกสุกแล้ว เวลาเรากินเข้าไป เวลากินน้ำมันก็จะ หวาน มะนาวสัก2กลีบค่ะ ปลาร้านะคะใช้ของแม่เหรียญนะคะ สั่งมาจากใน Shopee เขียนว่าปลาร้าส้มตำปรุงสำเร็จนะคะ อันนี้ไม่ได้ขายของนะคะ นี่เราคิดว่าเราอร่อยแล้วก็ บอกต่อ นี่หนึ่งทัพพี น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย อี ทุกคน ทับพีมันหัก โอเคค่ะเราก็ไปหาทัพพีอันใหม่มาแล้วเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มันหักครับ ตักน้ำตาลปี๊บแล้วมันหัก มันต้องแซ่บแน่นอนน้ำตาลปี๊บเราจะใส่นิดหน่อยค่ะเราจะเน้นนัวๆแซ่บๆเราไม่ค่อยแบบเน้นเปรี้ยวหวานเพราะว่าเป็นตำปูปลาร้าไม่ใช่ตำไทยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาไป ใจสะเทือน คน ให้เครื่องเข้ากัน โอ้ ดูสิ คนดูสิ น้ำลายแตก แค่กลิ่นก็หอมแล้ว กลิ่นมากลิ่นมา ชิมนิดหนึ่ง แซ่บ เลย โอเค หลังจากนั้นเราปรุงเสร็จเรียบร้อยเราก็เอามะละกอที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ไปเลย อันนี้มะละกอจากต้นที่บ้านนะคะตอนนี้กำลังดกเลยมะนาวก็ต้นที่บ้านโอ้ครบ สไตล์บ้านๆนะคะ ส้มตำมันต้องประมาณนี้แหละสไตล์บ้านๆ จะสิแซ่บ มา เอามาคนกัน โอ้โห อันนี้กินกี่คนเนี่ย เคล้าจนกว่า น้ำกับเส้นจะเข้ากันนะคะ หน้าตาอย่างนี้ก็ตำส้มตำเป็นนะคะ ปูแซ่บๆเราก็มี ชิมหน่อย แต่ขอชิมแบบคำใหญ่ๆเนี่ยค่ะ นัวมาละ น้ำตาลนิดนึง เป็นอันเสร็จ โอเค เทใส่ถาดแล้วได้ค่ะ มันต้องใส่ถาด คว่ำเป็นเลย โอเค เรียบร้อยค่ะ แซ่บ
หาเด็กๆเจ้าสิไปเรียนเมื่อใด
เยี่ยม พอ วางช้อนไม่ได้เลย สุดยอดแล้วค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่จานพร้อมกินเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปกินกันเลย ไป ทำเองอร่อยเอง อ้าว ท่านผู้ชม น้ำลายแตกใช่ไหมคะ ไม่ต้องน้ำลายแตกกันนะคะ ไปตำกินกันเองเลยที่บ้าน ง่ายๆ เมนูเนี้ย อยากอร่อยก็ใส่ผงนัวเยอะ งั้นวันนี้ก็จบกันแค่นี้นะคะ ก็ขอตัวไปกินก่อน ถ้าถูกใจก็รบกวนกด like กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ มากินต่อ แซ่บครับ โอเค วันนี้ก็ ขอบคุณแล้วก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย